สวัสดีครับ พบกับน้าแอดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ มีความสุขตลอดปีตลอดไป สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้เลยละครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ น้าไม่ได้มาแนะนำอาชีพนะครับ หรือว่าเทคนิคในการเล่นเกมอสุราออนไลน์นะครับ จะมาแจกเงินนะครับจำนวนสูงสุด สองร้อย เอ็ม นะครับ แต่มีเงื่อนไขกันนิดนึงนะครับ ก็คืออยากจะให้ผู้ที่ อ่า สนใจนะครับมาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ในการ อ่า รับแลก ไม่ใช่รับแลกสิเนาะ ชิงรางวัลแล้วกันนะครับ สองร้อย เอ็ม นะครับ จากน้านะครับ โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ ก็คือ อ่า น้าจะรับสมัครนะครับ ผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ในการชิงเงินรางวัล สองร้อย เอ็ม นะครับ จากน้า ตั้งแต่วันที่ ห้า มกรานะครับ ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกรานะครับ โดยเข้าไปที่เพจน้าแอดgaming นะครับ แล้วก็แจ้งนะครับ ชื่อตัวละครที่จะเข้าร่วมนะครับ อ๋อ อ่า ไว้นะครับนะ แล้วก็น้าจะให้ อ่า รหัสนะครับ ในการเข้าร่วมนะครับ ก็หวังว่าจะมีผู้ที่สนใจในการเข้าร่วม อ่า เล่นสนุกในครั้งนี้นะครับ อืม เกมในการเล่นนะครับ ก็จะเป็นเกมใน อ่า เนื้อหาของเกมอสุราออนไลน์นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่ อ่า ยากมากนะครับนะ ก็เป็นการเข้าร่วมสนุกนะครับ ในปีต้นปีแล้วกันเนาะ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้นะครับ ส่วนปีที่ผ่านมานะครับ อ่า แฟนเกมอสุราออนไลน์นะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับนะ ว่า เออ มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้น ไม่ดีขึ้น หรือว่า อ่า อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นแฟนเกมนะครับ อสุราออนไลน์นะครับ กันไปยาวๆนะครับ ก็อาจจะมีสิ่งที่แบบว่าเราไม่พอใจนะครับ ผู้เล่นไม่พอใจบ้างนะครับนะ ก็ถ้ายังรักเล่นเกมอสุราอยู่นะครับ ก็ อืม คงจะต้องปรับตัวกันไปนะครับ ย้ำกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับการเข้าร่วมสนุกนะครับ ชิงเงินรางวัล สองร้อย เอ็ม จากน้านะครับ ก็คือ อ่า เงื่อนไขนะครับ เข้าไปที่เพจน้าแอดgaming นะครับ แล้วก็ อ่า ทักแชทไปนะครับ อ่า ว่าต้องการที่จะเข้าร่วม อ่า กิจกรรมนะครับ อ่า ชิง สองร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็แจ้ง ชื่อนะครับ ตัวละครที่จะเข้าร่วมนะครับ นะ จำกัดสิทธิ์หน่อยหนึ่งนะครับนะ ก็หนึ่งคนเนี่ยใช้แค่ อ่า หนึ่งตัวละครนะครับ ในการเข้าร่วมนะครับ รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวนะจะบอกทางแชทนะครับนะว่าจะ เป็นวันไหนอะไรยังไงนะครับ ขอทราบจำนวนคนที่เข้าร่วมก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็คงมีเท่านี้นะครับ อยากให้ เอฟ ซี มาร่วมเล่นสนุกกันนะครับนะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ แล้วพบกันมาใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ แรงใจนะครับในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้น้านะครับ แล้วก็กดรับชมนะครับกันมาตลอดปีนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็หวังว่านะครับจะรับชมน้าตลอดไปนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในกิจกรรมนะครับ อย่าลืมมาเข้าร่วมสนุกกันนะครับ